ถูกใจข้ายิ่งนัก
คุณหนูฉางเล่อ
ถวายบังคมองค์ชาย
เฮ้ยตามสบายเถิด ไม่เจอกันตั้งหลายเดือนดูเจ้าโทรมไปมากทีเดียวใครบังอาจทำอะไรเจ้า
จะใครได้เล่าเพคะ องค์ชาย หลี่เว่ยหยางคอยรังแกคุณหนูมาตลอด องค์ชายขอพระองค์ทรงปกป้อง คุณหนูด้วยเพคะ
หลี่ว่าหยางอีกแล้ว ข้าไม่เคยชอบหน้านางเลย ว่าแต่ หากข้าช่วยระบายความโกรธแค้นให้เจ้าได้คุณหนูใหญ่เจ้าจะตอบแทนข้าเช่นไร
หม่อมฉันจะจดจำพระกรุณาของพระองค์ไว้เพคะ
เอ้ย คุณหนูใหญ่ ข้าน่ะปลาบปลื้มเจ้ามานานแล้ว เอาอย่างนี้ไหมหลังเสร็จสิ้นการล่าข้าจะสู่ขอเจ้าจากท่านพ่อเจ้าดีหรือไม่
คือว่า
ทำไม เจ้ามิสนใจหรือ
หม่อมฉันไม่บังอาจ องค์ชายทรงมีฐานะสูงศักดิ์ หม่อมฉันไม่บังอาจอภิเษกกับพระองค์ทรงอภัยให้หม่อมฉันด้วยหม่อมฉันขอตัวเพคะ
กล้าดีอย่างไรมาปฏิเสธข้า แต่ก็ยังถูกใจข้าอยู่ดี ให้ข้าสู่ขอเจ้ากับพ่อเจ้าก่อนเถิดดูซิว่าเจ้าจะปฏิเสธอย่างไร
องค์ชายเทียบกับองค์หญิงอานผิงแล้วคุณหนูหลี่ช้างหรูเหมาะกับพระองค์มากกว่าพะยะค่ะ
หมากในมือยิ่งเยอะยิ่งดีหลี่ช้างหรูนางเฉลียวฉลาด แต่ยังไม่เป็นสาวเต็มตัว สิ่งใดที่ข้าตัดสินใจกับคนที่ข้าเลือกแล้วไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆ
แต่พระองค์ทรงสงสัยตัวตนขององค์หญิงอานผิงใช่หรือไม่คนแบบนั้น
หากข้าใช้ประโยชน์จากนางได้ต่อให้นางกลายเป็นศัตรูโลกทั้งใบแล้วยังไง ตราบใดที่นางมีเหตุผลไหวพริบปฏิภาณดี ข้าก็จะปฏิบัติกับนางอย่างดี มิเช่นนั้น
เว่ยหยาง อืม งดงามดีนะ
องค์ชายทรงทำอะไรเพคะ หากผู้ใดมาเห็นเข้าคงเอาไปนินทากันอีก หม่อมฉันขอตัว
จะรีบไปไหนเล่า ข้าแค่อยากจะบอกเจ้าว่าสนามล่าสัตว์มาอันตราย อย่าทะเลถลายไปไหนล่ะ
หม่อมฉันไม่ใช่คุณหนูเอาแต่ใจนะเพคะ
ข้ารู้ว่าเจ้าเก่งกาจ แต่อย่างไรก็ต้องระวังด้วย
เข้าใจแล้วเพคะ
เหตุใดวันนี้เจ้านอบน้อมจัง ข้าไม่ชินเลยนะฮะ
พอแค่นี้เถอะเพคะ หม่อมฉันขอลา จริงสิ จะว่าไป ข้างนอกนี่อันตราย พระองค์ทรงระวังด้วยเช่นกันเพคะ
เว่ยหยาง
จินเถา
ท่านพ่อ
องค์หญิงทรงสงสัยอะไรไหม
องค์หญิงไม่ได้สงสัยว่าท่านแอบตามมาด้วย
ข้ากังวลว่าองค์หญิงจะนำจดหมายการหลอกลวงองค์จักรพรรดิของชื่อหยุนหนานไปเปิดโปงด้วยพระองค์เองนับว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งยวด หากมีอะไรผิดพลาดพระองค์จะถูกปลงพระชนได้
องค์หญิงทรงมีพระเมตตาไม่ยอมให้เราเข้าเกี่ยวแน่
เราจะปล่อยให้องค์หญิงตกอยู่ในอันตรายไม่ได้ 2-3 วันนี้ข้าจะพยายามเข้าหาจักรพรรดิเว่ยส่วนเจ้าจับตาดูองค์หญิงไว้
ในฐานะองค์หญิงแห่งแคว้นเหลียงเหนือ ข้าต้องล้างมลทินให้แคว้นเหลียงเหนือ ข้าอยากปลดปล่อยราษฎรชาวเหลียงที่ทุกข์ทรมาน จากชะตากรรมการเป็นเชลย
คุณหนู คุณหนูเจ้าคะ คุณหนู คุณหนู คนจากตำหนักพระชายาเจ้าค่ะ
องค์หญิงอานผิง พระชายาทรงเรียกไปเข้าเฝ้าเพคะ